ค่าแบบ dB ต่ำๆขับยากลำโพงเขาบอกว่า dB ต่ำๆนี่ขับยาก แล้วเสียงจะดี ถ้าได้แอมถึงถึงรายละเอียดจะออกมาดี dynamic เนื้อเสียงมวลจะดี แต่ลำโพงที่แบบร้อย dB เก้าสิบห้า dB ขึ้นไป พวกขับง่ายๆเนี่ยเขาบอกโอ้ยลำโพงที่คุณภาพมันไม่ไม่ไม่สู้ลำโพงวัตต์ต่ำๆเอ้ย dB ต่ำๆไม่ได้
ผม
จริงไหม
ผมเข้าใจว่าคนคนนี้คงไม่เคยฟังลำโพงความไวสูงเสียงดี ซึ่งจริงๆแล้วเต็มไปหมด
จริงฮะ
จริง
อ๋อ
ลำโพงที่เขาออกแบบมาความไวสูงสูงเสียงดีอ่ะเช่นลำโพงฮอน
เออ
นะลำโพงเยอะแยะเลยเอาจริงๆเจ
เจ บี แอล เงี้ย
บี แอล เงี้ยคุณจะมาบอกว่า
เออ
เจ บี แอล เสียงไม่ดีคนอีกเยอะแยะที่บอกว่า
โอ้
เจ บี แอล เสียงดีคุณจะมาบอกว่า
เออ
ดี บี สูงเสียงไม่ดี ดี บี ต่ำเสียงไม่ดีผมว่าด่วนสรุปไปหรือเปล่าเอาจริง
อ๋อ
ๆการ ดี บี เนี่ยความ sensitivity ของลำโพงเนี่ย
อืม
มันเป็นการออกแบบของลำโพงผู้ผลิตลำโพง
อืม
เขาออกแบบแบบไหน
อ้าว
มากกว่า ถูกต้องไหมอย่าง ดี บี สูงสูงพวก high sensitivity พวก เก้าสิบห้าดี
อ่า
บี ขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ่า
เขาอาจจะออกแบบมาให้แมทกับหลอด
อ๋อ
ฟังกับหลอดดีฟังกับเอ่อแอมคลาส A วัตต์ต่ำๆดีใช่ไหมคุณ
อ่าเป็นอย่างนั้น
ไปสรุปแบบนั้นไม่ได้
เออ
ส่วนในทางตรงกันข้ามลำโพงบางตัวโดยเฉพาะ bookshelf ส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่า
เออ
sensitivity จะต่ำมันเป็นที่การออกแบบของเขาเองอาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
crossover หรือดอกที่อาจจะกินกำลังหน่อยหรืออะไรหน่อยแต่อย่างยกตัวอย่างลำโพงสองคู่นี้
อืม
ถึง ดี บี จะต่ำแต่ออกแบบให้โอห์มเนี่ย linear
อืม
แล้วก็ไม่ต่ำมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยท้ายสุดเนี่ยก็คือขับไม่ค่อยยากแค่อาจจะต้องการกำลังหน่อยนึงวัตต์ที่เยอะหน่อยนึง
อืม ซึ่งมี recommend ในคู่มือ
ใช่แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณเจอลำโพงที่
วัด recommend
sensitivity สมมติ เก้าสิบ แต่เจอหนึ่งโอห์มเข้าไปเนี่ยคุณอ้วกเหมือนกันนะครับเพราะแอมคุณน่ะก็ต้องกระแสเยอะก็ต้องขับต่ำๆได้
อืม อืม อืม
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้อย่างคลาส D คลาสอะไรพวกนี้มันก็ไม่เหมาะกับพวกลำโพงหนึ่งโอห์มเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าถ้าลำโพงพวกนี้เดี๋ยวนี้วัตต์ถูกลงนะเทียบกับหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้วัตต์ถูกราคาถูกลงนะ
อืม ครับ อ๋อ
เพราะเรามีคลาส D คลาส D ดีๆเดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะ
อ่า ครับ
แอมแอมถูกๆราคาไม่แพงคลาส D ก็ร้อยวัตต์
อืม
แล้วบอกเลยว่าขับพวกนี้กระจาย
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะพวกนี้แค่ต้องการวัตต์ไม่ได้ต้องการกระแสมาก
อ่า
คือ คือปัจจัยเล่นเครื่องเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าปัจจัยมันเยอะ
อืม
เพราะการออกแบบวิศวกรรมของการออกแบบลำโพงเนี่ยมันเป็นการประนีประนอม
อืม
ประนีประนอมก็คือ ไม่มีอะไรดีที่สุด
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณจะมาบอกว่า ลำโพง sensitivity ต่ำๆ เสียงจะดีกว่าลำโพง sensitivity สูงๆ ไม่มีความเป็นจริงเลยใช่ครับ
ไม่จริง อา
มันอยู่ที่การออกแบบของเขา เขาออกแบบมาเพื่ออะไร
อืม ครับ
ใช้ไปกับอะไร ทัศนคติของคนออกแบบ engineer เขาคิดยังไงประสบการณ์ของเขาออกแบบยังไง
อืม อืม
โอ้เยอะแยะมากมายครับ การที่เขาจะไปดีประนอมให้ลำโพงเสียงเป็นยังไงเนี่ย
ซึ่ง อืม อืม
สำคัญกว่ามาก
อื
อืมมันไม่ใช่แค่
ม
sensitivity อย่างเดียวอย่างที่เราเห็นมันก็มีเรื่องของโอห์มด้วย อืมแล้วโอห์มบางลำโพงบางคู่โอห์มลงไปสองโอห์มหนึ่งโอห์มก็มี
อืม อืม
ใช่อย่างพวกเอ่อ electrostatic
อา
พวกเอ่อ planar magnetic ทั้งหลายเนี่ย
ครับ อืม
sensitivity เขาไม่ได้ต่ำมากนะจริงๆ แต่ว่าโอห์มต่ำ
โอห์มต่ำ
ใช่
เออ บางทีผลิตโอห์มต่ำเนาะ
ใช่โอห์มต่ำโอห์มต่ำคุณก็ต้องใช้แอมป์ที่กระแสสูง หมายความว่ากระแสคุณเนี่ยสามารถเบิ้ลไปได้ตลอดทาง เช่นร้อยวัตต์แปดโอห์มสองร้อยวัตต์สี่โอห์ม
อา
นะสี่ร้อยวัตต์สองโอห์ม
อื
แปดร้อยวัตต์หนึ่งโอห์มก็คือคุณต้องเบิ้ลกระแสลงไปได้เพื่อที่ขับให้มันเต็มที่
ม อา อา อา
คือจริงๆมันแล้วแต่การออกแบบมันไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จอะผมบอกได้เลย
อืม ยังยืนยันคำเดิมไหมครับว่า ถ้าเราอยากจะรู้สเปกลำโพงจริง ๆ เข้าไปดูของต้น ต้นฉบับของเขาได้
คือต้นต้นฉบับบางทีมันเขาไม่ได้บอกหมด ผมอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปให้หาข้อมูลใน
เมืองนอกนะครับ
เมืองนอกของ Stereophile เอา ซึ่งเขาจะมีวัดวัดเวิร์ดอะไรไว้พอสมควรอยู่แล้ว
อืม อา ครับ อา
อ่า
ส่วนหู หูที่คนบอกว่า ขับง่ายขับยาก อันนี้
จริงๆหูหูหูเราพูดได้นะครับ แต่เราไม่ควรว่าขับออกหรือขับไม่ออก เราควรจะบอกว่าเบสเยอะเบสน้อย
อา เป็นความคิด